ขอบพระคุณแม่เยอะๆนะจ๊ะ
ได้ค่ะ โอ้
เฮ้ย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  มึงตีฉี่ยังไงให้เมียกูร้องเพี้ยนเนี่ย เฮ้ยเอาดีๆดิ อย่าแกล้งกัน ใจเย็นใจเย็นสิเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้น้องหวานอย่าแกล้งกันดิ ลูกสอง ไม่เอาลูกยอดดีกว่าเมียกูร้องลูกยอด เออลูกยอด ไป เฮ้ย มึงไม่ตีทางในอะ ทางในอะ ไม่ต้องเลยลูกห้าลูกห้า ลูกห้า ใช่เปล่าเออโอเคลูกห้าลองลูกห้า
ลูกเนี้ย โอ้โอ้
น้ำตาไหลแล้วน้ำตาเริ่มไหลแล้ว
โอ้โอ้ โอ้ เออ เออ เออเออ พอนาคเอ้ยพอนาค
ตายในสัตว์ เสียงสะเทือนโบสถ์เหลือเกิน
อ๋อ
ใครเสียงดีช่วยโห่พาหน้าเข้าโบสถ์ไป
กำลังเคลิ้มเลย อ่ะ
อ่ะโห แม่โห่เองแล้ววันนี้ สุดยอด
ไปค่ะคุณพี่ขา
หวานหวาน เต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อย
ว้าว
ว้าว ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ส่วนทางด้านเจ้าลอย
ไปอยู่กับไอ้ลอยไปเหี้ยไป มึงทำกับกูขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย หากันคืนกันคืนกูนอนโรงพยาบาลเป็นเดือนเป็นเดือน ใครเขาตดน่ะ
เรากลางมันเป็นธรรมเนียมของเรา
ผมลิเกคุณภาพ
เออนั่งตามสบายเลยลูก
ผมนี่นับถือหัวใจศรรามจริงๆครับ
ใช่ครับ
ศรรามพูดกับผมว่า ถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีเรา ในเมื่อมีเราแล้วท่านก็ยังอยู่ เราจะทิ้งท่านได้ยังไงเราต้องเล่นต่อขอเสียงปรบมือให้กับศรรามน้ำเพชรหน่อยครับ ถ้าวันนี้ไม่มีท่านถ้าท่านไม่อยู่เราก็คงเลิกผมถามท่านสักคำ ทำไมไม่กลับบ้านกลับช่อง
เขาก็อยู่เป็นกำลังใจให้พวกเราไง
ไอ้เหี้ยไม่มีคนดูเลิกไปไหน
ก็เล่นให้เต็มที่ไม่กลัวอะไร
ก็เล่นเต็มเก่ากูบ่นอะไรกูก็บอกว่าคนดูเขาดีคนดูอยู่เราจะทิ้งเราจะเลิกได้ยังไง
เราไม่เลิก
เจ้าภาพเขาจ่ายตังค์มาแล้ว
ใช่
ฝนแค่นี้ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก
ไม่ได้แล้ว
จำไว้เดี๋ยวครับ ครับ ถ้าไม่มีท่านอยู่เราคงเลิก แต่ในเมื่อมีท่านแล้วเราจะทิ้งท่านได้ไง นี่
เราเล่นเต็มที่เราไม่ต้องกลัวฝนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูขับมอเตอร์ไซค์กลับยังไม่พูดสักคำเลยเนี่ย
ไอเกมมอไซค์เหรอเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรหรอกเห็นเมียผมไหม
เอาอยู่ข้างในครับ
น้ำหวาน
ค่ะพี่
เชิญครับเชิญครับ
โอ้โห ฝนเลียหน้าอีหวานซะซีดไปแล้ว หวานทำไมมาซีดจังละวันเนี้ย
โอ้หาพวกเขาแต่งหน้าไม่ทันเลยข้างหลังลงม่วนกันหมดเลย
ข้างหลังผ้าใบตุงเลยเนาะ
ใช่ครับคุณพี่ขา
ไม่เป็นไรหวาน
ขาคุณพี่
ตูดมึงเหรอเนี่ย
ทำไมล่ะคุณพี่ขา
อยากเห็นชักโครกบ้านมึงเหลือเกิน
หนูไม่ได้นั่งขี้หนูยืนขี้
หวาน ลูกเราล่ะ
ไอ้หนู
ไปไหนมาลูกนะองค์ทศ
มาหาสาวทั้งเจอ
เอาแล้วนะองค์ทศเอาไปไว้ไหนแล้วลูก
ไหนนะองค์โทษ หนูเป็นเด็กหนูชื่อน่ารักน่ารัก
ชื่ออะไรลูก
สัก
ชื่อศักดิ์กลิน
สักหมา
ไปสักหมาลูกพ่อเดี๋ยวเราพาไปรู้จักเจ้าภาพ
ไปลูกไป
เอาเจ้าภาพสวัสดีจ้า
โอ้โห
เป็นไงลิเกเรานั่งตัวลายเป็นตุ๊กแกเลย
นี่ นี่อย่าบอกนะจ๊ะว่า เออนี่
หมอ
หมอทำขวัญแล้วจ๊ะเนี่ย
จ้า
เอารู้จักกับเขาด้วยเหรอ
อ้าวอันนี้เขาไม่น่า
เออ
ไม่น่า
เจ้าภาพ
มึงสนิทสนมเขาขนาดนั้นเลย
ก็เคยคุยกันแล้ว
มึงเป็นอะไรเขาหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นอะไร
เมียมาลูกมา
มึงจะหึงอะไรนักหนาเนี่ย
กูไม่ชอบ
มันไม่ใช่แต่เขาเจ้าภาพไง
จะทำแล้วไง
มึงก็ใจเย็นก่อนดี
โอ้มึงเถียงกูเหรอ
ไม่ได้เถียง
มึงเลิกกูเป ไปเลยไป
ไอ้ใจเย็นหวานหวานหวานเดี๋ยว
ไปกับหมากลับบ้านแม่ลูกไปแม่ ลูกไปลูกไปกลับบ้านลูก
หวาน
ไป
หวานใจเย็นหวานพี่รักหวาน รักหวานนะ <laughs> เป็นไง ไม่มีอะไรลูกพ่อกับแม่ไม่ได้ทะเลาะกันไปนะลูกนะ
ทะเลาะกันไหม
เปล่าเปล่าลูกเปล่าลูกเอางี้เจ้าภาพจ๋า
จ้า
หมอมาแล้ว
หมอเปียกเป็นลูกหมาตกน้ำเชียว
ไม่เป็นไรจ้ะเราต้องเปลี่ยนด้วยกัน
หมอจ้า
แล้ว นาคอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพ่อนาคกำลังแต่งตัวพ่อหมอรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
ว่าแต่ว่าพ่อหมออย่าคิดฉันแพงนะ
ไม่แพง
พ่อนาคนะคนจนไม่มีทุนหรอกจ้า
ลืมตกลงราคาไว้ด้วยเนี่ย
เราไม่ได้คุยราคาเขาเหรอ
งานก็ไม่ได้คุยราคาเลยรับปากมาก่อน
มึงก็ต้องเรียกราคาเขาไป
อ๋อก็ใจเย็นที่
ฉันเกรงใจพ่อหมอเผื่อพ่อหมอมีงานเยอะแล้วมารับงานฉันไม่ได้ตังค์เลยนะหมอนะ
ปกติสองคนผัวเมียฉันทำขวัญคู่กันเนี่ยอยู่ที่160,000นะ
โอ้โห โอ้ฉันไม่มีจ่ายขนาดนั้นหรอกจ้า
เอาอย่างนี้แล้วกันจนเนาะ
จ้าฉันต่อได้ไหมล่ะ
เหลือเท่าไหร่จ้า
เอาสัก ปกติ160,000ใช่ไหม
160,000
ฉันต่อเหลือสัก200,000เป็นไง
ไม่ได้หมอขาดทุนนะเนี่ย
เหรอจ้าหมอก็
160,000นะ
ฉันคนจนนะสิจ้าหมอ
ให้เท่าไหร่แล้ว
200,000ได้ไหมจ้า
ตายแล้วเจ้าภาพน่าเกลียดกับหมอจังเลย160,000มาต่อ200,000ทั้งนั้นน่ะเอาอย่างนี้แล้วกันเห็นใจเอาเป๊ปซี่มาเหยือกนึงมา
จริงๆเหรอจ้าหมอ
แค่นี้พอ
จ้ะ
ใครบ้างเนี่ย
อ๋อนี่เขามาร่วมงานบุญค่ะ
พี่หนูพอลิเกโดนฝนแล้วผิวขาวก็ดีจังเลย เออนาคมา
ลิเกเล่นเต็มที่มากเลย
อ่ะเต็มที่ดิ
เหงื่อแตกเต็มตัวเลย
พ่อหมอถ้าอย่างนั้นเผื่อได้เรื่องได้ยามแล้ว
ฝน อาจารย์นาคมายัง
พ่อนาคอนุทิน
นาคจ้านาค
นาคอนุทิน
เดี๋ยวออกไปดูก่อน น่ารักจังเลยคนดูเนี่ย ถ้าไม่มีคนดูก็ไม่มีเรา เราต้องอยู่ด้วยกันไม่ทิ้งกัน มันไม่กลับบ้านกันล่ะ
ก็
รอฝนหยุดเหมือนกันนะเด็ก
ไอติมกินไอติมใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวพ่อซื้อให้
อันนั้น
สวัสดีครับใครครับเนี่ย
วันนี้สอ พ่อนาคครับ